เจ้าหน้าที่ยังคงเร่งค้นหาเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปีที่สูญหายไปจากอุบัติเหตุแพล่มกลางลำน้ำมูลในอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อคืนก่อนนะคะขณะที่ตำรวจภูธรสิรินธรนั้นแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ขับเรือแพข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวบ้านยังคงช่วยกันค้นหาเด็กชายอานนท์พันเสาอายุ สิบเอ็ด ปีค่ะเป็นหนึ่งในผู้โดยสารเรือที่สูญหายจากเหตุเรือแพของชาวบ้านล่มกลางลำน้ำมูลเมื่อคืนก่อนหลังจากที่กลับมาจากดูหมอลำซิ่งฝั่งอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งล่าสุดมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้แล้ว สี่ คนค่ะ โดยการค้นหาเจ้าหน้าที่ได้นำเรือที่มีเครื่องโซน่าเข้าร่วมค้นหากับหน่วยงานอื่นๆก็พบว่าจุดที่ศพจมนั้นอยู่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุแพล่มห่างจากฝั่งบ้านคำนกหอประมาณหนึ่งร้อยเมตรจึงได้แจ้งให้นักประดาน้ำกลับมาค้นหาอีกครั้งซึ่งก็คาดว่าจะเจอศพภายในเย็นวันนี้ค่ะ ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีผู้ขับเรือแพพันตำรวจเอกพันยศพีรยศวริศผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสิรินธรเปิดเผยว่าจากการสอบสวนพยานแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ขณะที่แพล่มทราบตัวผู้ควบคุมแพก็คือนายธวัชชัยพิมพ์จันทร์พ่อของเด็กชายอนันตสินพิมพ์จันทร์อายุ แปด ปีแล้วก็เป็นสามีของนางสาวจีรวรรณยิ้มช้างอายุ สามสิบเอ็ด ปีซึ่งเสียชีวิตแล้วก็พบศพตั้งแต่เมื่อวาน เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนนั้นได้แจ้งข้อหานายธวัชชัยกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ ส่วนข้อหาเป็นผู้ที่บังคับควบคุมเรือและใช้เรือที่ไม่ได้ขอจดขึ้นทะเบียนและไม่มีใบอนุญาตในการขับเรือทางสำนักงานเจ้าท่าอุบลราชธานีได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับตามระเบียบ อย่างไรก็ตามพนักงานสอบสวนได้ปล่อยตัวนายธวัชชัยชั่วคราวค่ะเพื่อให้ไปดำเนินการจัดการศพลูกและเมียที่เสียชีวิตให้เรียบร้อยก่อนที่จะส่งตัวไปให้ศาลดำเนินคดีต่อไปค่ะ